สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมอุลตร้าแมนนั่นเองนะในเครื่องเกมบอยนะครับ ซึ่งผมก็ใช้แอปเล่นนั่นแหละครับ วันนี้ก็จะมาลองเล่นดูนะครับ แต่ก่อนอื่นผมก็ไม่รู้ว่าผมจะโหดไหมเพราะว่าผมก็ไม่เคยได้เล่นนะ เพราะว่าบอทเขาบอกว่าบอทในเกมนี้มันโหดสุดๆเลยนะ ผมก็เลยจะเล่นเป็นสัตว์ประหลาดชาร์จละกัน ว่าผมเห็นเขาเล่นกันก็เลยมาลองเล่นดูนะครับว่ามันน่าสนใจดี เนื้อเรื่องมันน่าสนใจ จริงๆไม่ใช่เนื้อเรื่องหรอก ผมเป็นตัวสัตว์ประหลาดนะครับ มองไปทางซ้ายนะ ผมเป็นตัวผมเป็นตัวละครนี้นะครับ ซึ่งในเกมเนี้ยเนี่ยบอทมันจะโหดมากๆเลยอ่ะ เหมือนแบบมีชีวิตได้เลยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าผู้สร้างสมัยก่อนเนี่ย เอ่อหรือว่ายี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเขาคิดได้ยังไงว่าทำไมอุลตร้าแมนถึงได้โหดขนาดนี้นะครับ <laughs> คิดไปได้ไงว่า เอ่อเกมนี้มันจะโหดขนาดนี้นะครับ <laughs> ขนาด ขนาดอุลตร้าแมนโหดเนี่ยจะแบบที่เราเล่นอุลเออุลตร้าแมนนะครับ แล้วก็เลยมาเล่นผมก็เลยมาลองมาเล่นดูนะ แค่ลองมาเล่นนะครับเผื่ออาจจะมี part ต่อไปก็ได้ เห็นไหมมันโหดมาก ซึ่งโหดสุดเลยว่ะอากูอ่ะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันมีอะไร เล่นเกมอุลตร้าแมนมานานนั่นแหละนะเพราะยี่สิบก็ที่ยี่สิบปีก่อนผมเคยเล่นนะเกมเนี้ย แต่มันแต่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันบอทมันโหดมาก สู้แต่ละทีก็ลำบากนะครับอย่างที่เราเห็นไปเมื่อกี้นะผมก็เลยไม่ค่อยชอบโอ้ยเบาเสียงก่อน โอ้โห โอ้โห กูไม่ทันว่ะ โอ้โห จะกลัวไปไหนเรา ผมก็จะตายก่อนแล้วตอนนี้ ไอ้เหี้ยแม่งโกงอ่ะ โกงสัสสัส เฮ้ยโกงเกินอากูอย่าเล่นอย่างนี้ดิโอ้โกงว่ะทุกคน นี่ผมเข้าใจแล้วทำไมยี่สิบปีผมในยี่สิบปีก่อนไอ้ทำไม หกไอ้ทำไมทำไมตอนที่ผมห้าขวบเนี่ยผมถึงได้เลิกเล่นเกมนี้ไป เพราะไออากูครับมันโหดเกินไงมันไม่ค่อยน่าเล่นอ่ะ คืออากูมันโหดสุดๆไอ้คือคือตัวละครในเกมเนี้ยโหดทุกตัวนะไม่มีตัวไหนไม่โหดนะครับ แม่งโหดชิบหาย กันเหรอ กันเหรอ ว่าโจมตีระยะไกลไม่ได้ ซึ่งพลังของซึ่งเออไกอาเนี่ยจะอยู่ โอ้โหตายตายตาย นั่นเนี่ยมันกันได้แล้วอ่ะคือจะใส่ท่าอะไรแล้วก็แพ้อากูหมด เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นอากูนะครับเชื่อผมอากูกับอากูมันมันต้องโหดเท่ากัน ซึ่งตัวละครที่โหดที่สุดในเกมนี้ก็น่าจะเป็น สัตว์ประหลาดช้างนะครับเพราะว่ามันโหดสุดๆ ไอ้เหี้ยแม่งเล่นเนี่ยปะอันนี้ โกงเดียววะอากูตัวนี้ เนี่ยเราพอเราจะไปโจมตีมันเนี่ย ซึ่งไม่ได้แจกซึ่งผมไม่ได้แจกเกมอย่างใดนะแต่ว่า เห็นว่ามันน่าเล่นดีก็มาเล่นนะครับแต่ว่ามันก็ เนี่ยโอ้โห ตายตายตาย ผมตายหมดโอ้ยหมดพลังพอดีทำไมอยู่อวกาศทำไมอุลตร้าแมนมันต้องหมดเวลาเร็วจังวะ <laughs> อยู่มันอยู่บนโลกได้สามนาทีแต่นี่คืออยู่อวกาศได้สามนาทีโอ้ ผมเลยไม่ชอบเล่นเกมนี้เท่าไหร่หรอก ห้าปีไอ้ห้าปีที่แล้วเนี่ยตอนผมอายุหกขวบนะผมก็ จะว่าไงอ่ะคือมันเล่นคือมันน่า คือแบบไงมันบอทมันโหดก็เลยไม่อยากเล่นไง โอ้ย ปล่อยพลังไม่ได้นะเพื่อนขอร้อง ไอ้โอ้โห รู้จังหวะว่าเราจะมาตอนไหน ซึ่งไอ้ซึ่งไอ้เกมนี้ผมไม่ค่อยชอบนะอย่างหนึ่ง ใครมีวิธีเทคนิคทำให้บอทกากาได้นี่ก็ มีก็บอกส่งมาได้นะครับผมจะ ผมก็จะผมก็จะกดหัวใจและขอบคุณมากเลยนะครับเนี่ย โอ้มันปล่อยแต่พลังอะไรของมันมาไม่รู้อ่ะกูเนี่ย โอ้ยหัวร้อน เฮ้ยเกมนี้มันทำให้ผมหัวร้อนจริงว่ะ กูจะทำไงให้อากูมาหาทุกคนไม่รู้อ่ะ เอ๊ ผมเริ่มรำคาญไออากูแล้วตอนเนี้ยมันโหดเกินไปแล้ว โหดสุดๆเลยตอนนี้อากู เอาทำไมมันต้องเอาจะต่อยก็ไม่อันนั้นน้อยเว้ย หาหัวมึงเอ้ย ก็ตายพร้อมกับเอ้าไอ้ไอ้อากูโอ้ย ไอ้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 โอ้ย หัวร้อน เอาคืนหน่อยเถอะวะ ผมหัวร้อนทุกคนหัวร้อนตอนนี้มากๆเลย มันมันเกินไปแล้วอ่ะ อืมมาดิเก่งมากไม่เหรอเราอ่ะ อ่าต่อยได้อ่ะ เก่งมากไม่ใช่เหรอ อ่ะเก่งใช่ไหม ชอบไม่ใช่เหรอเก่งมากนะ สมน้ำหน้าเจอเราเข้าไปเงียบไปเลยทุกคน มันไส้ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเลยเออตายดีกว่า ไม่รู้ว่าทำไมแค่ใช้พลังมันก็กินพลังมันก็กินนั่นไปแล้วนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมไม่ค่อยชอบเกมนี้เท่าไหร่หรอกแต่ผมชอบในเวอร์ชั่น เอ่อ PlayStation สาม มากกว่านะมันมันเออมันไม่แบบมันไม่จะมันไม่จำกัดเวลาไอ้มันไม่จำกัดไอ้เวลาต่อสู้เนี่ยนะ บางทีนะ ผมก็เลยไม่ชอบเกมนี้เท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันไม่ค่อยสนุก เอ้ยอย่างบอทมันก็โหดมันไม่เหมือนเกมอื่นเนาะบอทบอทมันจะกากๆไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างเกมนี้นะ เนี่ยสวนอะไรมันไม่ได้เลยทุกคน ตายไปซะกูเออเราต้องรอให้มันทีเผลอก่อนในเวลาใช้เราเราต้องรอให้มันใช้ทีเผลอก่อนเราถึงจะเล่นงานมันได้ทุกคน เนี่ยเวลาเล่นอากูมันต้องเล่นยากหน่อยแล้ว แต่ก็มีวิธีเล่นนะไม่ต้องเล่นกับบอท เพียงแค่เรา กดเขานี้ก่อน เพียงแค่เรากดอันนี้นะครับ เดี๋ยวเชื่อมต่อของเกมผมก่อน หัวร้อนสุดๆเลยอะตอนคือแบบ มันไม่ค่อยน่าเล่นนะเกมเนี้ยผมก็เลยต้องมาเล่นเพราะว่ามันแก้เครียดดีแต่ว่ายิ่งทำให้เครียดไปใหญ่เลย <laughs> จากแก้เครียดนะยิ่งแก้ยิ่งเครียดไปใหญ่เลยทุกคน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเนี่ยมัน อะไรเท่าไหร่ไม่รู้นะ เกมนี้ถูกสร้างในปีหนึ่งพันเก้าเอ้า ยังไม่เลือกตัวละครเลยไม่น่ารีบกดเลยเลย เนี่ยวิธีเล่นสองคนนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเล่นคนอันนี้จะเป็นแบบสลับเล่นไปกันมานะ เปลี่ยนร่างก่อน แล้วก็ โอ้หยุดในหน้าในทั้งตัวในหน้ามันหนักนะเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเปลี่ยนเดี๋ยวตัวละครเราจะ เดี๋ยวต้องคลิกอ่า ไปไกลๆตายไป ซึ่งผมก็ชอบเกมนี้อย่างหนึ่งนะมันสามารถเล่นแบบนี้ได้แต่ถ้าเป็นเกมมอยสมัยก่อนเนี่ยมันจะทำอย่างนี้ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นยุคเก่า แล้วแบบที่เล่นในสมัยนั้นเราได้ซื้อไอ้นี่มานี่ก็คือต้องเปลืองเงินฟรีๆเพราะว่าเกมนี้มันโหดสุดๆเออบอทมันโหดไม่รู้ว่าคนญี่ปุ่นสมัยนั้นเขาเล่นไปได้ไงนะแต่ก็มันก็ถือว่าดีแหละครับ เพราะว่า เป็นการให้เราแบบรู้จักว่าเกมเนี้ยมันเป็นยังไงนะอืม อ๋อเราเป็นตัวที่สองกันเนี่ย ดูที่มันต้องทำอะไรบ้าง อ๋ออันนี้ต้องคอมโบสินะ ถ้ามีอะไรตกหล่นแล้วก็ ถ้ามีอะไรตกหล่นหรือว่าเสียงดังอะไรนี้ก็ขอไปด้วยนะครับ เพราะ เพิ่งจะตื่นนอนนะ เราเล่นเราเล่นตื่นนอนตั้งแต่แปดโมงครับ ทำไมทีก้าทำไมถึงช้าจังวะมันไม่ค่อยเร็วอ่ะเนี่ย นะเดี๋ยวก็จอดได้แล้วพลังนี้ มาตาสุดท้ายแล้วยังไงก็ไหนไหน ผมทำการเล่นแบบคนเดียวเลยทีเนี้ย มาทุกคนเห็นเคยเห็นชาอากูและไกอายิงกันไหมดูไอ้สู้กันไหมทุกคน นั่นแหละผมจะเป็นไกอาตัวนี้คืออากูแล้วกันนะ ใครเคยดูอุลตร้าแมน ไกอาเนี่ยก็คงจะรู้จักกันดีเนาะว่าอากูกับไกอาเนี่ยเคยสู้กันนะ ฉันจะมีแพ้นายเด็ดขาด อุจิบิยะเออโอ้โห อะไรประมาทเกินไปนะกูจิบิยะ เออเออ โอ้ยอันนี้เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนอันนี้ไม่นับ คือผมกะเองอ่ะ คือไกอาเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนเอ้ยคือไกอาเนี่ย เอ่อ ยังไงอ่ะในเกมเนี้ยหมดเวลาเร็วสุดๆเลยนะ ซึ่งเราต้องรีบสู้กับมันไงเราถึงต้องป้องกันอะไรเนี้ย อันนี้กินอุจิบิยะ เฮ้ย โอ้โอ้โหขนาดอยู่บนดาวเนี่ยพลังของพระเอกยังหมดโอ้โห โอ้โหอันนี้ โอ้ อันนี้ไม่นับไม่นับ อันนี้ผมอันนี้ผมไม่ไหวจริงคือพลังของไกอาหมดเร็วมากทุกคน ไม่รู้อ่ะทำไมผมก็เลยเล่นคู่นี้ไม่ได้สักทีอ่ะไกอาไกอาเนี่ยพลังหมดเร็วสุดๆจะกลับใช้ร่างอันนั้นเลย ผมก็เลยต้องป้องกันตัวเองมากๆเออ โอ้โห โอ้ทำไมใช้พลังไม่ได้ เออได้สักที โอ้ นึกว่าอันนี้จะไม่สู้จะไม่ได้ซะแล้วดีนะอากูมันโดดก่อนไม่งั้นผมตายแน่ เป็นไงทุกคน ตายเพราะอากูสามรอบไอ้ตายเพราะอากูสองรอบนะครับอืมคราวนี้อันนี้คู่สุดท้ายของจริงแล้ว ผมเป็นไดนาปะทะทีก้าแล้วกันไดนาเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของทีก้านะครับ เท่าที่ผมเห็นมานะแล้วก็ได้ยินข่าวด้วย ไอทีก้าว่องไวมากๆ ใจเย็นพี่ ไม่ตอนที่ผมเล่นไอ้ตรงนี้มันเล่นยากแล้ววะ ครับ ผมก็จะตายก่อนไอ้ทีก้าผมก็จะตายก่อนทีก้าเนี่ย เหมือนว่าทีก้าจะเปลี่ยนร่างช้ากว่าไดนานะครับทุกคน ตายเพราะต่อยตายด้วยว่ะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนคือทีก้ามันเปลี่ยนเป็นร่างโคโรนาโหมดนะครับผมก็เลยแพ้ไอ้ไม่ใช่เปลี่ยนเป็นร่างอะไรวะเออร่างน้ำเงินอ่ะเออร่างความเร็วนะครับ ต้องใช้ความเร็วสู้กับมันแล้วตอนนี้ โอ้ยถึงจะใช้ความเร็วก็เถอะ น่าเดินเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นร่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่ะเดี๋ยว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  ให้เปลี่ยนร่างก่อนใจเย็นใจเย็นทีก้าทีก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นร่างคนละหน้าหมดเลยทีก้าจะรีบไปไหนเนี่ย ทุกคนรับทีก้านี่โกงที่สุดเลยแบบผมว่าเนี่ย ขนาดเปิดโหมดคนละหน้าโหมดยังแบบผมนึกว่ามันจะแบบเชื่องช้าลงนะมันยิ่งมันยิ่งเก่งขึ้นเนี่ยสิ โอ้ย เนี่ยมันบล็อกมันบล็อกไอ้มันป้องกันหน้าผมได้ผมก็เลยชนะไม่ได้สักที อะไรวะนานี่ บล็อกท่าฉันได้หรือ การป้องกันอย่างนั้นน่ะสู้ผมไม่ได้หรอกครับ ต้องการชีวิตต้องป้องกันชีวิตก่อนตอนนี้ โอ้ย อะไรอ่ะทีก้าอุตส่าห์ใช้พลังเพื่อเปิดทางให้เราแต่เราเนี่ยกลับไปใส่เขาอย่างเดียวเลย ผมก็ไม่ไหวแล้วผมไม่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วทุกคน ตะบะแตกอ่ะ เนี่ยแม่ทีก้ามันชอบ โอ้โห ทำไมบล็อกท่าจับไม่ได้เลยวะ เออ ไม่ไหวแล้วเว้ย เนี่ยมันจับแต่ท่าเราเนี้ยมันโกงปะเนี่ย โอ้ยไดนาก็ต่อ ไม่น่ามีข้อเสียอันหนึ่งก็คือถ้าท่าเตะของมันเนี่ยมันช้านะครับผมก็เลยต้องสู้ลำบากหน่อย โอ้ยเตะขอใจเย็นพี่ใจเย็น ผมชนะทีก้าไม่ได้แล้วผมว่าเนี่ยหมดโอกาสชนะแน่ๆครั้งนี้ผมก็ตายแล้ว ผมไม่ค่อยชอบทีก้าเลย อะไรมันจะชนะง่ายขนาดนั้นวะ งงไหมทุกคน ไดน่าแพ้ทีก้าสามรอบแล้วอันนี้รอบสุดท้ายนะครับไม่ล้อเล่นแล้วนะครับอันนี้พูดอันนี้พูดจริงนะนะครับ โอ้ยเปลี่ยนไปร่างนี้ผมตายพอดีอ่ะ อีกสักกี่รอบผมจะชนะมันวะเนี่ย เนี่ยผมจับมันไม่ได้เลยอ่ะมันเล่นแต่ขาผมเนี่ยโอ้โห ไอ้ โอ้อย่าพึ่งดีจะกด แพ้แล้วลูกพี่เอ้ย ทุกคนครับต้องต้องใช้ในตำนานแล้วว่ะตอนนี้ ถ้าที่ผมหัวร้อนแล้วตอนนี้ ยอมให้มันตีดีกว่าทุกคน เสียศักดิ์ศรีดีกว่าว่ะคือจะเก่งถ้าเก่งขนาดนี้ใครจะไปสู้ได้ทุกคนว่าไหม เนี่ยใช้พลังไปมันก็บล็อกท่าได้อ่ะโอ้โห ทีก้าโคตรโกงทุกคน ผมก็เลยผมก็เลยเกลียดทีก้าแต่ว่าในแต่ว่าในแต่ว่าในหนังเนี่ยมันผมไม่เกลียดนะเพราะมันเท่ไงในหนังอ่ะแต่ในเกมผมเกลียดเลยนะหัวร้อน ไอ้นี่มัน เก่งจังเลยฮะ ในเกมผมเกลียดที่ทีก้าที่สุดแล้วแหละเพราะว่ามันโหด โอ้โหมาวับอยู่หลังได้ด้วยเออลืมไปมาวับได้ด้วยว่ะ ไปหลบดีแน่จริงอ่ะ โอ้โหจะชนะไหมเนี่ยวันไหนจะ ผมว่าผมแพ้แน่ๆผมว่าจะเอาคู่นี้เป็นคู่ปิดสุดท้ายแต่ว่าไอทีก้ามันโหดไง โอ้ยอย่าพึ่งทีก้าขอร้อง โอ้ อย่าต้องงัดแต่ต้องให้งัดข้าไม่ตายออกมาเลยเหรอเพื่อน ไม่อยากงัดเลยทุกคนผมต้องทำแล้วแหละขอโทษนะที่คู่นี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าทีก้ามันเก่งไง บ้านี่ต้องเจอร่างนี้ ตายจะกันได้ไหม เนี่ย จะทำยังไงนะทีก้าถึงจะได้แพ้ทุกคนมีวิธีไหมครับใครมีวิธีหรือว่าแจกโปรก็ได้อะ อ่ะผมยอมเพื่อโปรอะ ไม่ไหวแล้วอะคือมันอยู่กับไอ้เกมนี้ไม่ได้แล้วทุกคนมันโหดเกินไปแล้ว หนานี่ ผมจะแพ้แล้วว่ะ ไม่รู้ว่าจะใช้พลังได้ขนาดนี้นะผมเนี่ย เออเออคู่นี้ได้สักทีทุกคนเออ อากูถือว่าเทพที่สุดแล้วแหละผมยอมให้อากูไปที่หนึ่งเออในเกมนี้นะไม่ใช่ในชีวิตจริงหรอกในชีวิตจริงเนี่ยผมให้ทีก้ากับไกอาแล้วก็ไดน่านี่ที่หนึ่งของผมเลยนะส่วนอากูนี่ที่สอง ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ อ้อเออแล้วผมก็จะลืมไปว่าเย็นนี้ผมลง คิว แอนด์ เอ นะใครจะถามผมก็ถามตอนนี้ได้นะคอมเมนต์ถามผมได้ว่าผมอะไรนี้นะ แล้วแต่นะครับใครจะถามผมก็ได้นะในคลิปนี้นะครับก็แค่นี้แหละครับบาย ขอโทษที่หัวร้อนด้วยนะครับ